ใครกำลังเป็นแบบนี้บ้าง เงินเดือนออกทีไรเนี่ยไม่ถึงสามวันหายหมด หนี้ก็มีเต็มหัว แล้วแบบนี้อยากจะได้เงินไหม เอาไว้ให้คุณเนี่ยใช้หนี้เก่า หรือใช้จ่ายเลี้ยงชีพ แบบที่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยโหดๆกัน แล้วที่นี่เนี่ยดอกเบี้ยต่ำนะ ผ่อนได้ยาว ฉะนั้นก็เหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ปลดหนี้เก่าได้ ใครที่อยากจะกู้เงิน อยากจะปลดหนี้บัตร รีไฟแนนซ์หรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ กู้แล้วใช้ถูกทางนะ แล้วคุณเนี่ยจะมีอนาคตที่ดี ซึ่งสินเชื่อตัวนี้เนี่ยวงเงินสูงสุดคือ สองแสน บาท ผ่อนได้ยาว แปด ปี ดอกเบี้ยนะ เริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สินเชื่อนี้คือสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนจากธนาคารออมสิน ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ ทำมาเพื่อประชาชนแบบเราโดยเฉพาะ ใช้ได้ทั้งปิดหนี้บัตร ปรับโครงสร้างหนี้ เสริมสภาพคล่อง หรือจะใช้จ่ายจำเป็นนะ ช่วงหลังเปิดเทอมแบบนี้ก็ได้หมด หรือใครกำลังจะซื้อหมูปิ้งตั้งหน้าร้านเซเว่น ก็ใช้เงินก้อนนี้แหละลงทุนได้เลย จะกู้ได้ต้องมีคุณสมบัติตามนี้ สัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นผู้มีรายได้ประจำหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ รายได้ เก้าพัน บาทขึ้นไป ถ้ามีคนค้ำเนี่ยต้องไม่ใช่พนักงานออมสินนะ แล้วก็ค้ำได้ไม่เกินสองสัญญา กรณีวงเงิน ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทเนี่ย ต้องมีคนค้ำสองคน หรือคนเดียวก็ได้ แต่ต้องมีรายได้เกิน สองหมื่น บาทขึ้นไป พูดง่ายๆนะ ถ้าคุณมีงานมีเงิน มีเพื่อนที่ดีมาค้ำให้เนี่ย คุณผ่านแน่นอน ดอกเบี้ยที่ใช้เนี่ยจะเป็นแบบคงที่นะ ซึ่งถ้าคุณกู้สัก หนึ่งแสน บาทผ่อน ห้า ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คุณจะต้องจ่ายเท่ากันทุกเดือนนะ ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เงื่อนไขการผ่อนเนี่ยก็จะประมาณว่า วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท คุณจะผ่อนได้ สาม ปี ตั้งแต่ ห้าหมื่น ขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน บาท คุณจะผ่อนได้ ห้า ปี และตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สองแสน บาทเนี่ย ผ่อนได้ แปด ปี และถ้าใช้หลักทรัพย์ค้ำนะ คุณก็กู้ได้ยาวๆเลย แปด ปีเต็ม มี สาม ทางเลือกในการค้ำประกัน หนึ่ง คนค้ำประกัน สอง หลักทรัพย์ เช่นบ้านที่ดินห้องชุด และ สาม หลักประกันทางธุรกิจ เช่นแผงค้าหรือรถที่ใช้ทำมาหากิน ข้อดีคือนะ ให้คุณได้ใช้ค้ำเนี่ยแค่พอวงเงิน ไม่ต้องหาคนค้ำมาเต็มสิบคนให้มันปวดหัว ใครที่มีรถกระบะนะ เอาไว้ส่งของเนี่ยไม่ต้องขายนะ เอามาค้ำแทนก็ยังได้ การสมัครก็เพียงไปที่ธนาคารออมสินนะ สาขาใกล้บ้าน เตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารแสดงรายได้ไป เตรียมคนค้ำด้วยนะ หรือว่าจะเป็นหลักทรัพย์ หรือว่าจะเป็นหลักฐานอาชีพ แล้วก็เปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกเอาไว้นะ ถ้ายังไม่มี ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกู้ให้มันผ่านง่ายเนี่ยจำเอาไว้นะ คุณควรจะมีรายได้สม่ำเสมอ เตรียมเอกสารให้มันครบ ไม่ติดบูโรนะ หรือถ้าติดเนี่ยก็ต้องแสดงรายได้ให้มันชัดเจนด้วย แล้วก็ระวังนิดนึงนะ ตัวนี้เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยคงที่ ถ้าจ่ายช้าเนี่ยเสียดอกเต็มที่เหมือนกัน แล้วก็เป็นการผ่อนที่ค่อนข้างยาว เท่ากับว่ารวมจ่ายแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดบริหารไม่ดี ก็อาจจะเป็นหนี้ยาวได้เช่นกัน ใครสนใจลองแวะไปที่ออมสินสาขาใกล้บ้าน หรือโทรสอบถามได้เลย อย่ารอให้หนี้โต ปิดจบให้ไวด้วยสินเชื่อดีๆแบบนี้ อย่าลืมนะ ช่องของเราเนี่ยเงินไวใจชัวร์ เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยต้องพูดให้เข้าใจง่าย และใช้ได้จริง